เฮ้ย ทำไมมัน มันบั๊กเหรอ มันไม่ขึ้นอะ
เออ
อ๋อต้องเดินเข้ามาก่อนเดินเข้ามา
เออ เนี่ยเดินเดินเข้ามาแล้วครับ
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เดินเข้ามาไม่ขึ้น
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ก็
ขึ้นช้านิดนึง
เนี่ยมีวิธีครับอันที่เน็ต
อ้าวชิบหาย โอเค โอเค ขึ้นแล้ว
นี่อย่างกว้างเมื่อไหร่จะเดินทั่วนะ
มันจะมีห้องหนึ่งครับที่เปิดประตูไว้ไม่ก็เปิดไฟไว้ไม่ก็มีเสียงโทรศัพท์
ดอนน่า where are you
โอนี่จาโอนี่จาอยู่ไหน จะมีไหม
น่าจะเป็น
แม่เจ้า
ไหน freezing freezing
Show yourself
เฮ้ย
Get outside
เสียงโทรศัพท์นะถ่ายโทรศัพท์
Show to me me
ถ่ายโทรศัพท์ถ้าเป็น
เอาธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไป
ถ้าเป็นยูเล
เอาไปหมดเลยไหมครับ
ยูเล
อืม
เอา
อันไหนอะสีฟ้าใช่ไหม
อะไรนะ ไม่ไม่อ่ะอันน่ะที่มันเหลือสองอันน่ะ
สีขาว มันก็สองอันเหมือนกันนะ
ฮะสองอันยังไงกด
อ๋อ อ๋ออ๋อสีฟ้า สีฟ้าใช่
อะไรครับเนี่ย
ไม่เห็น <laughs> สมุดมันบัง
ใจเย็นสิ ใจเย็นสิ
เหลือเลย
เอาเอาธูป
สองอัน
เอาธูปไปด้วย
เดี๋ยว
สตันรอบสองเวอร์รอบสอง
เอาทูบ
เดี๋ยวเราเอา
เอาทูบไปด้วย
เดี๋ยวเรา crucifix ไปกันห้องกดเอมาเลยตรงกำแพงอะ
F โอเค
ตรงนี้นะกลางห้องนั้น
อุ้ยอุ้ย
ไป
กระตุกหมดออกมาหมดเลย
เฮ้ยเอาแม่งเอาธูปเทียน
จุดธูปยังอะจุดธูปหรือยัง
อา มา ๆ ๆ ๆ มาด้วยกัน ใจเย็น อย่าเพิ่งไปกัน
เราเราไฟแช็กอะไฟแช็กอะ
ไม่มี
เอ้า
อ้าว
อ้าว แล้วจะจุดยังไง
เอ้า
จะให้จะให้ขู่กับพื้นเหรอครับ
ผีเขาก็น่าจะใจดีแหละ
เขาแห่ใส่ก็จุดไฟให้แล้ว
เฮ้ยนั่น
เนี่ย ว้าว
โอ๊ย อีเด็ก เปรต
แล้วเด็กทำไมเด็กเดินช้า
ใช่ไหม ไม่ใช่ไปเดินมาหน้าอัดหน้านะ
ไม่แอบ ๆ หรอก
ไม่เอานะ
แม่แม่แม่
แม่งไม่ใช่แบบเหมือน เหมือนตอนนั้นน่ะแม่ง อยู่ด้านบนนะคนเลยอยู่ด้านล่างไม่
แต่ถ้ามันดักหน้าเมื่อไหร่ผมจะใส่เกียร์อาร์ที
เกียร์
ชั้นสองดีกว่าไหม
แล้วไม่บอกใครด้วย
เออ
โอ้ยอย่านะโว้ย
สวัสดีครับ แจกไฟชุดใหญ่ไฟกะพริบ เดินทั่วโรงเรียนอะ
แล้วอีกคนไปไหนอะทำไมละสะอ๋อ
อ๋อหน้าดูหน้าดูหน้า
อือ ๆ ๆ เฮ้ย
เฮ้ย
ดู
เฮ้ย
มัน
ยังยังไม่หยุดอีก
หลอนนั่นเนี่ย
ยังไม่หยุด
ไม่อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลยไม่เป็นไร
ไฟแช็กมาหรือยัง
นี่ ผมมีแล้ว ผมมีแล้ว
โอเค
อ๋อโอเคโอเค
เอาไฟแช็กไปอีกอันแล้วกัน จะได้จุดง่าย
ไปยั่วผีจัดเลย
เอาให้ตาย เอาให้ตาย 4 อันปาพร้อมกัน เฮ้ย คิดว่า hunt จะได้แบบกลับไปที่รถ
แต่ กันหันได้นะ ถ้าผีไม่ใกล้มันจะทำถ้าเราจุดไฟมันจะทำให้มันเดินไปอีกทาง แค่แป๊บเดียว
เดี๋ยวเราเอาจุดสี่คนแล้ววิ่งไล่มาเลยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณ
อย่าอีกนะ อย่าหันอีกนะ
แต่เราก็ต้องให้มันทันทีหนึ่งต้องถ่ายรูปโอ้โหแต่แต่สับมากเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตกจริง
ปาบ
เพิ่มเลยตก
แล้วก็
เขาจะขาด
เกือบปุ๊บไม่ต่อเนื่องต่อเลย
แม่ง ไม่ให้
ไปครับ
เดินแบบไม่ให้พักมาแล้วอะ เดินไปไหนก็เจอ เจอ
เหมือน overload อะถ้ามันกดมากๆจะทำให้ไฟมัน overload จะตัดเอง
โอเคครับ
มาแล้วมาแล้วผีมาแล้วถอยเลยครับถอยเลยอุ้ยไฟ
อ๋อกีตาร์
ไม่ใช่มาข้างหน้า เดี๋ยวนะ
ถ้าเปิดถ้าเปิด Spirit Box นี่มันมันมันยิ่ง
มาแล้วครับมาแล้วเดินมาแล้วเดิน
นานกว่าเก่าไหม
ถ่ายได้ปะ
มาเดินมาแล้ว
ไอ้แก
มาถ่ายถ่ายอยู่
ถ่ายได้ไหมอะ?
ถ่ายอยู่
เอาติดหัวใครครับเนี่ย
ไป
<laughs> ไต่ติดหัวใคร
ได้หมดครับได้ได้หมดครับได้หมด
โอเค
โอเคไป
เรื่องหันละ
กลับบ้าน
ติดไหมครับ
พี่กินทายติดหัวใครไปดูอะบัง
อ้าวไม่ติดผีโอ้อะไร
เออไม่ติดอ่ะ ไม่ติดเลย
โอ้
รออีกรอบ
ไม่ดีเหรอ?
อืม
รออีกรอบ
อา อีกรอบ อีกรอบ
ใช่ครับกลับมายังรอรับเลยนะเนี่ย
Come here please
Come on
Come on Come on Come on ฮัลโหล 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 Come here here come here
สักพักดักหน้าครับผมจบเลย
ดักหน้า เลย
ถ้าเกิดดักนี่จบเลยนะ
ดักดักหลังแล้วก็ไปหน้า
Come on Come on
มาแล้วมาแล้ว
Come on bitch
Come on Come on
มาแล้ว
ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
แชะหนึ่งลูกไม่ไม่ถ่ายไม่ติด
หนีเลย หนี หนี หนี
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่ง วิ่ง มองหมดแล้ว
ติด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 
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งยังไม่เลิกฮันครับยังไม่เลิกฮันอย่าพึ่งหนีครับ
อย่าพึ่ง
เอาทุบมาทุบมาทุบ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยทูดจุดยังไงครับ
ครับเลิกแล้วไปออก ออกแล้วครับออก
โอเค
ทิ้งทูบเฉย
เกือบ เกือบ เกือบตาย เกือบตาย
ดูซิมันเป็นรูปใคร
เกือบ เกือบยกตี้แล้วพี่เกือบยกตี้แล้ว
ติดแล้วว่ากลับบ้านนั่นแหละง่ายผีโรงเรียนง่ายสุดแล้ว
ชุบง่ายอะ
อา ด่านมันใหญ่
Asylum เดี๋ยวแต่ถ้าเป็น
ไง
Asylum หนีง่ายเพราะว่า
อ๋อ
ด่านมันใหญ่กว่ามันจะหาเราเจอก็เลิกทัน
จริง
โอ้โหค่าสมองศูนย์แต่ละคน
ไม่มี Spirit Box เหรอ?
ยังไม่มียูเดย์.